ครับสวัสดีครับ FC ทุกคนนะครับเนาะ ครับมื้อนี้ก็มาพบพ้อกับพ่อแต้มเนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มพามาติดตามเลขลาวพัฒนาของพ่อเซียนเพ็งต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับมื้อวันจันทร์เนาะพี่น้องเนาะวันจันทร์ที่4สิงหาคม68ลาวพัฒนาออก508 242ครับเลขล่างก็ออก82เนาะพี่น้องเนาะ ครับของพ่อเซียนเพ็งงวดที่ผ่านมาก็เข้าตะเลขวิ่งเนาะพี่น้องเนาะ นี่นะครับ วันจันทร์ที่4สิงหาคม2568ลาวพัฒนาพ่อเซียนเพ็ง บนล่างวิ่งรูด3กับ4พี่น้อง มา4นะพี่น้องเนาะแต่ว่าชุดวิ่นนะพี่น้อง3 4 5 8 9มี4มี8นะพี่น้องเนาะขาด2นะครับ จับคู่ก็ได้ลุดไปนะพี่น้องเนาะ38 39 48 49ครับ เลขมันมา2ทั้งบนทั้งล่างเนาะพี่น้องเนาะ ครับ เอามื้อนี้พ่อแต้มพามาตามต่ออีก ครับพ่อเซียนเพ็งเนาะพี่น้องเนาะ ลาวพัฒนาพ่อเซียนเพ็ง ครับบนล่างวิ่งรูดพี่น้อง6 กับ 5นะครับ โอ้พอมันมั่นใจทั้งสองตัวเลยแต่พี่น้องเรื่องงวดนี้ เน้นให้เลย5 กับ 6 6 กับ 5ครับบันนี้ชุดวินพี่น้อง149 5 6อ๋อแสดงว่าวินอยู่ในนี่นะพี่น้องเนาะ จับคู่เด่น ข้าม 5 6 4 6 9 5 4 5นะครับ เน้นพี่น้อง 5 6 4 6เน้นสองหางเขียน 3ตัวพี่น้อง6 6 5 6 6 4นะครับ กันเบิ้ล66นะครับ เอาทั้งสองตัวเลยพี่น้อง อย่าลืมเป่าน้ำเด้อพี่น้องเด้อ66นะครับ เอามักสอบตัวใดก็อย่าลืมกลับตัวไว้น้ำเนาะพี่น้องเนาะ ขับลาวพัฒนา พ่อเซียนเพ็งบนล่างวิ่งลูด6กับ5ครับชุดวิ่น1 4 9 5 6นะพี่น้อง5 6 4 6 9 5 4 5นะครับ6 6 5 6 6 4กันเบิ้ล66นะครับ หาพ่อแต้มก็แชร์เบิ้งก็ได้พี่น้องเด้อ พ่อเซียนเพ็งนะพี่น้องเนาะลาวพัฒนา6/8/68รูดบนล่าง6กับ5วิน1 4 9 5 6จับคู่5 6 4 6 9 5 4 5ครับเลข3ตัวกับ6 6 5 6 6 4กัน66ชัดเจนนะพี่น้องเนาะ เอาพ่อแต้มขอขอบคุณในหลายๆนะครับเด้อพ่อเซียนเพ็งเนาะครับเนาะ ครับที่ได้ส่งตัวเลขแนวทางลาวพัฒนามาให้พ่อแต้ม ครับเอามาฝากพี่ฝากน้อง ครับเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน ชอบก็จัดขัดก็ผ่านเด้อพี่น้องเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ เอาฉะนั้นแล้วพ่อแต้มขออวยพรขอให้เข้าขอให้ปัง พี่น้อง FC ก็จะได้สุขๆมันๆกันเนาะพี่น้องเนาะ ครับอย่าลืมนะพี่น้องเด้อเข้ามาแล้วก็จะลืมกดไลค์กดแชร์พ่อแต้มน้ำแดงเนาะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจ ให้พ่อแต้มนำนาคาม ครับสุดท้ายท้ายสุดนี้ขอ FC ทุกคนสุขๆมันๆเฮงๆรวยๆเนาะครับเนาะ ครับพ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม